ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของชุดประหยัดนะครับคันนี้จะเป็นระบบกดค้างนะครับลักษณะการใช้งานจะเป็นกดค้าง2ปุ่มนะครับเปิด1ปุ่มปิด1ปุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับA เปิด B ปิดนะครับกดค้างไว้นะครับหยุดกดเมื่อไหร่ระบบก็จะหยุดทำงานนะครับสำหรับระบบนี้นะครับในรุ่นของชุดประหยัด ปิดก็เช่นกันนะครับ กดค้างนะครับ ประตูจบการทำงานเมื่อไหร่ระบบตัดทันทีอีกครั้งนะครับ เปิดครับกดค้าง หยุดกดระบบหยุดทำงานนะครับไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเราหยุดกดระบบก็จะหยุดทำงานลูกค้าบางท่านอาจจะสับสนเกี่ยวกับระบบชุดประหยัดและชุดฟูลนะครับ ในส่วนของมือเปิดปิดเมนนวลนะครับก็ยังลากใช้งานควบคู่ไปกับระบบไฟฟ้าได้ตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ลาก เปิดปิดได้ตามปกตินะครับชุดดูดก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับสามารถใช้ควบคู่กันได้เลยนะครับ ทั้งเปิดและปิดนะครับ สำหรับในรุ่นของชุดประหยัดตัวนี้นะครับก็จะมี ระบบ การตัดการทำงานของมอเตอร์นะครับในกรณีที่ เรากดค้างไว้จนประตูจบการทำงานระบบก็จะตัดให้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันใกล้ๆก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่าก็คร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวสังเกตจากไฟที่รีโมทก็ได้นะครับ กดค้างไว้นะครับตอนนี้ผมจะกดที่ B นะครับก็คือกดปิดนะครับ กดค้างไว้ได้เลยนะครับ ประตูจบการทำงานเมื่อไหร่ทั้งที่เรายังกดอยู่นะครับแต่ระบบจะตัดให้โดยอัตโนมัตินะครับกดซ้ำยังไงระบบก็จะไม่ทำนะครับเปิดก็เช่นกันนะครับกดค้างไว้ได้เลย นะครับสังเกตจากไฟที่รีโมทก็ได้นะครับว่าเรายังกดอยู่นะครับ นะครับกดย้ำย้ำย้ำนะครับระบบก็ตัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีในการใช้งานที่จะใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งกะระยะใดๆทั้งสิ้นแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มากับตัวรถนะครับอย่างเช่นล็อกล่างจะอยู่ทางด้านนี้นะครับที่มากับตัวรถทุกอย่างนะครับเราจะไม่มีการถอดใดๆออกทั้งสิ้นนะครับ ล็อกต่างๆจะอยู่ครบหมดนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสียหายใดๆทั้งสิ้นทางเราก็ได้ระวังไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ตำแหน่งทางด้านฝั่งคนขับกันครับ ต่อมานะครับก็มาดูกันในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับตามสัญลักษณ์เลยนะครับ Open เปิด Close ปิดนะครับกดค้างคำสั่งเดียวกับรีโมททุกอย่างนะครับหยุดกดระบบหยุดทำงานนะครับปิดก็เช่นกันนะครับ หยุดกดระบบก็หยุดทำงานนะครับ เปิดกดค้างไว้ได้เลยนะครับประตูจบการทำงานเมื่อไหร่ระบบก็จะตัดการทำงานให้ทันทีนะครับปิดก็เช่นกันนะครับ กดค้างไว้ได้เลยนะครับ ระบบจบการทำงานเมื่อไหร่ระบบตัดนะครับสำหรับสวิตช์ทางด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ตัวตัดการทำงานของประตูออโต้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะครับแต่ในกรณีที่เราต้องการกลับมาใช้ก็กดเปิดระบบแล้วก็กดนะครับระบบก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับทั้งที่สวิตช์แล้วก็ที่ตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ สำหรับ safety เบื้องต้นนะครับทางเราก็มีให้นะครับทุกระบบไม่ว่าจะเป็นระบบชุดประหยัดหรือชุดใหญ่นะครับ ก่อนออกเดินทางปิดประตูให้แน่นแล้วก็แค่ล็อกรถแค่ล็อกรถอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกดยกเลิกสวิตช์คำสั่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบการทำงานของประตูก็จะถูกตัดออกไปนะครับเราจะลิงก์ไว้ให้หมดนะครับที่สวิตช์ก็เช่นกันนะครับ ถ้าต้องการกลับมาใช้งานครับคลายล็อกครับแล้วก็กดครับ ประตูก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ทั้งสองแบบนะครับ นะครับสำหรับ คันนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของพวงมาลัยที่ มีปุ่มกดแต่ปุ่มกดในของรุ่นพวงมาลัยต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะใช้งานในลักษณะแบบไหนอย่างคันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มบวกลบซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะเอาไว้เปลี่ยนเกียร์นะครับแต่ผมก็สามารถที่จะเอามาต่อเปิดปิดกับระบบประตูชุดประหยัดของทางร้านเราเองได้นะครับก็เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับ นะครับกด ขึ้นข้างบนประตูก็จะเปิดนะครับจะคำสั่งเดียวกันหมดเลยนะครับหยุดกดระบบหยุดทำงานทั้งเปิดและปิดนะครับ เปิดสุดปุ๊บเมื่อไหร่ระบบตัดทันทีนะครับกดซ้ำยังไงก็ไม่ไปต่อปิดก็เช่นกันนะครับกดปิดครับ หยุดกดระบบหยุดทำงาน กดค้างจนจบการทำงานระบบตัดทันทีนะครับ ครับถ้าล็อกรถเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ลิงก์กันอยู่จะใช้งานไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น safety ให้ที่ทางเราระมัดระวังไว้ให้แล้วนะครับ ต้องการกลับมาใช้งานก็เปิดคลายล็อกโอเคกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โอเคครับผมจบไปหนึ่งคันนะครับสำหรับในรุ่นของชุดประหยัดนะครับคันนี้นะครับก็คือ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับไม่รวมชุดประตูดูดแล้วก็ อุปกรณ์เสริมเกี่ยวกับระบบลูกเล่นต่างๆนะครับสนใจติดตั้งก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมขอบคุณครับ